ให้มันรู้ไป ว่าขาดน้องๆนักศึกษาแล้วจะตายอ่ะ <coughs> เฮ้ยบัตรกูหายใจไม่ออกว่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
สงสัยกูจะตายแน่ๆเว้ย
เออตายแล้วแล้วตายตายแล้ว
<coughs> ให้มันรู้ไปว่าขาดน้องๆนักศึกษาแล้วมันจะตาย
เออเออ เออตายแล้วตายแล้ว
<coughs> อ้าววันนี้วันที่เท่าไหร่
เป็น อะไรนะโควิดยี่แปดยี่เจ็ด
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบเก้าวะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับแสงเหนือเข้ามาดูทีมงานตั้งสปริงเกอร์ เตรียมจะปลูกคะน้าครับผม รอบนี้แสงเหนือก็จะลุยของแรงนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนอยากปลูกตามก็วัดดวงกันได้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะไป ขึ้นหวันหรือลงนรกไม่รู้นะครับเสี่ยงเอานะครับผม อ่า
สงสัยลงนรกแน่
ดูครับ ที่
ลงนรกแน่
พร้อมแล้วครับผม ที่พร้อมแล้วนะครับแต่เงินยังไม่พร้อมนะครับ ที่พร้อมแต่เงินยังไม่พร้อมกำลังทำเรื่องกู้แขกอยู่นะครับตอนนี้
ตายเท่านี้แหละ
ถ้ากู้แขกผ่านก็จะปลูกเลยนะครับผม หลังปีใหม่นี้แสงเหนือคงได้ลงเม็ดนะครับคงได้ปลูกนะครับ หวังว่า แขกคงอนุมัติเงินกู้นะครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับผมหรือเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวย หลังจากแสงเหนือตั้งสปริงเกอร์เสร็จแล้วแสงเหนือก็จะรดน้ำให้ดินมีความชื้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มลงยาคุมหญ้านะครับผมป้องกันหญ้าขึ้นนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ